มายังไงนะมารถครับมารถไม่ได้เดินมา เดินมามันเมื่อยนะมาจากไหนออกมาจากนี่เลยครับทีมงานพรรคก้าวไกลนะครับโดยว่าที่ผู้สมัครสสเขตมีนบุรีคุณน้องดวงพรสุขุมพันธ์พงศ์น้องดวงพรสุขุมพันธ์พงศ์ย้ำบ่อยๆว่าจำชื่อไม่ได้บอกโอ้คุณน้องบอกคุณน้องน้องน้องไหนอะน้องดวงพร นะคนนี้แหละคนมีนบุรีนี่แหละนะก็มา ช่วยในเรื่องของแบ่งปันนะแบ่งปันในเรื่องของอาหาร นะในราคาที่เข้าถึงได้นะก็คือครึ่งราคานะครับช้อปปิ้งในเรื่องของครึ่งราคาของหมู่บ้าน ปรีชา 11 แห่งนี้นี่เองนะก็ประชาสัมพันธ์นะอีกสักรอบหนึ่งนะอีก 45 นาที 45 นาทีเดี๋ยวรถพุ่มพวงก็จะมาส่ง ในลานกีฬา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หมู่บ้านปรีชา 11 นะครับก็ประชาสัมพันธ์ก่อน
สวัสดี 9 คนดูครับเข้ามาดูแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ
ให้บริการจนกว่าของจะหมด
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาไลฟ์ขายทุเรียนนะครับ
ไม่มีแต่ว่า
วันนี้ผมจะมาไลฟ์แจ้งว่าวันนี้ผมจะ
ขับรถไป จะซื้อไป
มาทำกิจกรรมดีๆครับ
ส่วนที่ท่านอยากจะเลี้ยงก็ได้ไม่มีปัญหานะ
จะนำรถกับข้าวหรือรถพุ่มพวงนะฮะ
ที่สำคัญก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ผักมะเขือพริกหรือพริกแกงต่างๆนะฮะ
ถ้ามากันเยอะก็เฉลี่ยกันไปช่วยๆกัน เข้าถึง
ที่พี่น้องเคยเห็น
ถ้าจะไปโรงพัก
เขามาขายตามหมู่บ้านนะฮะ
รถไกลๆโอ้
วันนี้ผมม่อนอาชีวะมินบุรีโปลิเทคนิคนะครับ และพี่น้องดวงพรสุขุมพันธ์พงศ์นะฮะว่าที่ผู้สมัครสกเขต มินบุรีพรรคก้าวไกลฮะจะนำรถพุ่มพวงนี้มาขายที่หมู่บ้านปรีชา 11 ซอยรามอินทรา 123 ในราคาครึ่งราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ผักทุกชนิดเราขายครึ่งราคาหมดครับ อย่างเช่น นะฮะหมูโลละ100ขาย50 บาท นะฮะไก่ตัว100ขาย50 บาท ผักกำละ10 บาทขาย5 บาทนะฮะ กับข้าวถุงทุกอย่างขายครึ่งราคาหมดนะครับวันนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ผมอยู่หมู่บ้าน ปรีชา 11 แล้วครับนะรามอินทรา 123 นะฮะวันนี้ผมจะมาทำกิจกรรมแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนนะครับว่า ให้มาซื้อกับข้าวจับจ่ายในราคาครึ่งราคา ผมบอกว่าวันนี้พี่น้องไม่ต้องลงทะเบียนชิงโชคนะไม่ต้องลงทะเบียนนะกับใครพี่น้องแค่กำเงินมาแล้วมาที่รถพุ่มพวงดวงพรสุขุมพันธ์พงษ์ฮะมาจับจ่ายซื้อกับข้าวไม่ต้องลงทะเบียน นะ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชัดเจนนะครับผมนะฮะ เราไม่ต้องไปลงทะเบียนเหมือนไทยชนะหรือคนละครึ่งนะฮะหรือเราชนะก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เพียงแค่ว่า พี่น้องกำเงิน มาที่รถกับข้าวพุ่มพวงนะซื้อทุกอย่างในราคาครึ่งราคาเนี่ยนี่คือการแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจาก การแพร่เชื้อระบาดของโควิดนะฮะโควิด -19 นะฮะ ที่ ซึ่ง เกิดการแพร่ระบาดรอบ3มานี้ก็หนักหน่วงแล้วก็นานแล้วความเหลวแลจากภาครัฐก็ยังล่าช้านะฮะ คืออันนี้ก็ยัง ไม่ทั่วถึงของประชาชนนะฮะ นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาจุดนี้ก่อนนะฮะที่รามอินทรา123นะฮะหมู่บ้านปรีชา11นะฮะ ก็ถ้าพี่น้องท่านไหนนะแถวมีนบุรีหรืออยู่ในหมู่บ้านรามอินทรา123ปรีชา11นะฮะได้ยินผมนะฮะได้เห็นไลฟ์ผมแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกต่อกันว่า ถ้าใครจะกำลังจะไปหาซื้อกับข้าวเพื่อทำตอนช่วงเย็นนะ ให้มาซื้อที่นี่รถพุ่มพวงรถกับข้าวนะฮะ ในสนามกีฬาของกลางหมู่บ้านนะครับ
โดยทีมงานพรรคก้าวไกล
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านปรีชาทุกท่านนะคะดิฉันดวงพรสุขุมพันธุ์พงศ์ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลค่ะขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะเนื่องด้วยวันนี้เรามีกิจกรรมนะคะเอารถ พุ่มพวงนะคะไม่ใช่พุ่มพวงดวงจันทร์แต่ขออนุญาตเป็นพุ่มพวงดวงพรค่ะเอารถพุ่มพวงมาขายสินค้าอุปโภคบริโภคให้กับชาวหมู่บ้านปรีชา 11 ในราคาครึ่งราคาเท่านั้นนะคะ ท่านซื้อเท่าไหร่เราจ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะคะสมมุติว่า ผักกิโล กำละ10 20 บาทท่านจ่ายแค่10 บาทเท่านั้นจ่ายแค่ครึ่งราคานะคะมีคันเดียวแล้วก็มีวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะถ้ายังไงขออนุญาตรอสักครู่นะคะรถกำลังมาค่ะ เราพยายามนะคะที่จะแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนเนื่องจากระยะนี้เราทราบนะคะว่าทุกท่านเนี่ยเดือดร้อนจากสถานการณ์เรื่องของพิษเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของสถานการณ์โควิดตลาดหลายแห่งได้ปิดตัวไปนะคะในมีนบุรีของเรามีผู้ติดเชื้อมีคลัสเตอร์ในตลาดจำนวนมากนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ มีพี่ๆป้าน้าอานะฮะมารอซื้อก็มีการ ป้องกันตัวเองนะฮะมีการใส่แมสนะฮะเรียบร้อยฮะเว้นระยะห่างนะครับผมนี่ฮะ
เราก็ เลยคิดถึงโครงการนี้ขึ้นมาก็คือเอาตลาดมาไว้ที่หน้าบ้านของท่านเลยแล้วก็เป็นโครงการคนละครึ่งที่ไม่ต้องลงทะเบียนให้ยุ่งยากเหมือนโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะคะ
มีการใส่แมสนะใส่แมสนะฮะมีใส่แมสป้องกันนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เพียงแค่ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา มายืนที่ รถขายกับข้าวของเราได้เลย รถพุ่มพวงดวงจันทร์ท่าน
สวัสดี
หรือมีแต่ผักสวัสดีค่ะ
เท่านั้นท่านก็จะได้สินค้าในราคา
สวัสดีครับ
มีหมูไหมหรือมี
ครึ่ง
มี
แต่ผัก
ราคา
ทุกอย่างครับมี
อ๋อไม่ทุกอย่าง
ไม่ต้องลง
ทุกอย่างครับผม
ใช่ไหมคะ
ทะเบียนนะคะ
มีหมูไก่
ไม่ต้อง
ผักหรือเครื่องแกงต่างๆที่
ยุ่งยากอะไรค่ะรอสักครู่นะคะรถกำลังเดินทางมาท่านต้องประชาสัมพันธ์
รถพุ่มพวงเนี่ยมาขายกันประจำนะมีอย่างนั้นเลยครับผมนะ
ใส่ให้ใช่ไหม
ล่วงหน้าค่ะ
มีครับมีครับมีครับ
รถกับข้าวได้โทรศัพท์เช็คกันแล้วนะคะกำลังมา
เดี๋ยวไม่มีถุงก็เดือดร้อนยายออนอ่ะ
มีครับผม
แล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ก็เหมือนแบ่งกันซื้อแบ่งกันแบ่งปันกันครับผมนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยกัน
รอสักครู่นะคะ
เว้นระยะนิดนึงนะห่างๆกันนะครับ
เย็นนะ
ไม่จะพอ
ผม
ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ
ขายเปล่าเนี่ย
น่าจะมีครับผมมีหมูเนื้อไก่เป็ดอะไรเงี้ยนะ
ก็ ตรงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าที่ผู้สมัครสก
ไม่จะพอขายไหมเนี่ย
ก็เหมือนนี่ไง
เขตมีนบุรีนะครับคุณน้องดวงพรสุขุมพันธ์พงศ์นะครับที่
ก็ แบ่งกันซื้อครับป้าเนาะเนาะช่วยเหลือกัน
ทำมาเลยเปล่า
เอื้อเฟื้อในเรื่องของโครงการ
ฮะ
ไหม
ดีๆนะครับโครงการ
ครับใช่
ทำมาเป็นโลโลใช่ไหม
คนละครึ่งคนละครึ่งนะกับข้าวคนละครึ่งนะรถพุ่มพวง
ก็ถ้าผักส่วนมากก็เป็นถุงเป็นมันเป็นกำๆนะฮะ
ถ้าเป็นถุงเนี่ยมาเป็นโลโลไหม
ดวงพรนี่นะ ก็มานะครับไม่ได้มาบ่อยนะแต่ก็มาด้วยใจพยายามจะไปให้ทุกที่ทุกแห่งหนนะ
หมูไม่แน่ใจต้อง เดี๋ยวจะบอกให้เขาแบบทำเป็นโลไว้
เออใช่เป็นโลโลไว้
จะได้ทั่วถึงเนาะคนละโลสอง
ใช่ใช่
มีนบุรี
คนละโลโล
ใช่ใช่ถุง
นะครับ
ไปเนาะ
ละโลถุงละโล
โชคดีเหลือเกินนะ
ใช่ครับ
มัวแต่เลือกกันมันก็
ครับที่เขตมีนบุรีนะครับไม่มี
นี่แหละเดี๋ยวทำเป็นถุงละ
การ
มันไม่มี
โลผัก
อันตรายในการติด
ระยะ
แบ่งปันกันครับผมนะ
เชื้อเนี่ย น้อยนะก็
ทำเป็นถุงละโลถุงละ
อันนี้ไม่ต้องตื่นตีห้ามาลงทะเบียนคนละครึ่งครับแค่กำตังมานะฮะ
เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่า ในอีกเดือน2เดือนข้างหน้านะครับวัคซีนมาแล้วก็
เหมือนแบ่งเปา ค่าใช้จ่ายครับผมนะครับ
ลงหรือยัง
มีการได้ ฉีดนะ
ไม่ได้สมัครใช่ไหม
ซึ่งก็คงจะต้องเป็นวัคซีนที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะไม่เป็นแค่เจ้าสองเจ้านะเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้
ไกลไหมคะเนี่ยอีกนานไหมคะ
นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าถึงในสิทธิ
รถกับข้าวมาจากตลาดไทยอ่ะ
รักษา 30 บาท นะบัตรทองบัตรทองอะไรก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่อง
จะมาก็มาวันนี้เลยครับผม
มาที่นี่เลยใช่ไหม
สิทธิ์ของส่วนตัวที่จะใช้
ครับผมครับมาที่ที่เดียวครับ
บริการจากโรงพยาบาลเอกชนนะครับเพื่อเข้าถึง
ทำยังไงเดี๋ยวป้าออนทำไงที่
วัคซีนที่ได้มาตรฐานแล้วก็วัคซีนที่
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะบรรยากาศพี่ป้าน้าอาที่จะมารอซื้ออาหารผักในราคาครึ่งราคา
มีคุณภาพนะครับมากกว่าหนึ่งหรือสองยี่ห้อนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ดีนะครับที่
ผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับไม่ต้องตื่นตีห้าเพื่อมาแย่งลงทะเบียนคนละครึ่งนะฮะนะครับ
ก็ ภาวนากันนะภาวนากันไปนะก็ เข้าใจนะเข้าใจนะเพราะทุกคนนี้ตอนนี้ก็
ไม่ต้องลงทะเบียนคนละครึ่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเนาะ
ไม่ต้องเสียเวลานะฮะเพียงแค่พี่น้องนะฮะ
ก็มีโรคร้ายเนาะโรคนั้นโรคนี้
เดินมานะฮะกำตังมานะฮะแล้วก็เว้นระยะห่างใส่แมสป้องกันตัวเองด้วยนะฮะนะครับ
นะแต่ก็ไม่หนักเท่าโรคโควิดนี่แหละเพราะว่าโรคโควิดนี้ทำให้คนเนี่ย กลัวและหวาดระแวงซึ่งกันและกัน
แบ่งปันฮะ แล้วก็แบ่งกันซื้อคนละโลนะฮะผักก็คนละกำสองกำนะให้ทั่วถึงทั้งหมู่บ้านนะฮะ
กลัวและหวาดระแวง คนในครอบครัวก็หวาดระแวงกัน นะนั่นคือเป็นโรคที่ทำให้
หมู่บ้านนี้ก็มีหลังคาเรือนประมาณ 600หลังคาเรือนหมู่บ้านปีชา11 นะครับ
ความเป็นมนุษย์เรา นะลดทอนลงไปนะเพราะว่า การที่เขาเรียก sense of survival นะ
ซอยรามอินทรา 123นะฮะนะครับผม
สัญชาตญาณเอาตัวรอดของคนเนี่ยมันก็จะมากขึ้นนะความเห็นแก่ตัวมันก็จะมากขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะความเป็นมนุษย์มันควรจะต้องคงอยู่เพราะว่าเรา ได้รับพรมาในเรื่องของการเป็นสัตว์ประเสริฐนะสัตว์ประเสริฐที่ว่านะก็ควรจะต้องมีตรงนี้นะครับและที่สำคัญนะฮะเราก็ใช้การป้องกันนะครับนั่นคือเรื่องของระยะห่างนะครับ เป็นการเว้นระยะห่างนะในการที่จะไป
ให้เขาใส่ไว้ถุงละโลเลย
จับจ่ายสินค้าหรือไปซื้อของ
ก็แบ่งปันกันนะพี่เนาะแบ่งปันกันครับผมครับ
อะไรก็ดีนะครับก็เว้นระยะห่างกันไว้นะครับ
คุณทำไมไม่ทำเบอร์เลยล่ะ
แล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆนะ
ฮะ
นามบัตรเนี่ยเขียน
ถ้ามีเจลแอลกอฮอล์
1 2 3 4 5 ไปเลย
ก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ถ้ามีสบู่ก็
ทำบัตรให้หน่อยสิ
อ๋อ
ใช้สบู่นี่ย้ำ
คนจะได
ไม่ต้องแย่ง
ไว้นะครับ
้ไม่แย่ง
กัน
เพราะว่า
กันไม่งั้นมุง
เนี่ยในบัตรข้างหลังเนี่ยเธอแจกไปเลยเนี่ยเธอเขียนหนึ่งเลยเนี่ยหนึ่งเนี่ยใช้บัตรอันนี้เลย
นี่ เนี่ยไหนบัตรอยู่แล้วนามบัตรมีอยู่แล้ว เอา
ครับ
แล้วเดี๋ยว
ไหมล่ะ
ผมครับเดี๋ยวเราคุยเขาก่อนว่า
วุ่นวาย เอาคุยหน่อย
รถกับข้าวได้มาแล้วนะคะหลงไปนิดนึงแต่บอกว่าอีก8 นาทีถึงค่ะ
ประชาชนบอกว่าที่แจกนามบัตรเนี่ยเขียน1 2 3 4ไปเลยได้ไหมคะ
แล้วก็เขียน ตามคิวพี่เราไปนั่งห่างกันพี่เนาะใช่
จะได้ห่างกันมีบัตรคิว
ค่ะ
ใช่
นามบัตรนะคะ
ได้ค่ะ
หลังนามบัตร
ได้ค่ะอีก 8 นาทีนะคะ
ได้ไหมคะ
ปากกาไปครับ
หลังนามบัตรน่ะ
เขียนหลังนามบัตร
เนี่ยหลังนามบัตรแบบเนี้ย
แล้วแจกพี่แจก
เดี๋ยวเข้าแถวค่ะเข้าแถวเข้าแถวระยะห่าง
ตอนลง
ฮะ
แล้วนั่งบนนี้แล้วมันก็เลยเปียก
มันชุ่มไงพี่มันจำน้ำอยู่
เอาเด้อพี่น้องบ้านเฮาเด้อยังบ่ต้องเฝ้าเด้อรถกำลังมาเพราะว่าอีก8-10 นาทีเพิ่นหลงวะหลงซอย ที่เลยไปกำลังยูเทิร์นอยู่ นะ รถหลงทางหลงซอยนะยูเทิร์นกลับมาอยู่ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะขออภัยในความไม่สะดวกในระหว่างนี้นะครับท่านที่เดินทางมาแล้วนะ
จะได้แจกนามบัตร
ก็ตอนนี้เราก็มีนามบัตรให้นามบัตรเดี๋ยวจะเขียนคิวให้เขียนคิวให้จะได้
อย่างนี้ใครก็ต้องคว้าไว้หมด
พรรคก้าวไกลด้วยนะคะ
บ่ต้องญาติกันไว้
หนูชื่อน้องดวงพร
บ่ญาติกันเนาะบ่ญาติกัน
เบอร์อะไรคะอันนี้เบอร์6แล้วใช่ไหมคะ
เมื่อกี้เบอร์อะไรคะ
ภาษาไทยบอกไม่ต้องแย่งกัน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเบอร์อะไรคะเนี่ยเมื่อกี้
ภาษาอยู่บ้านผมบอก บ่ต้องญาติกัน <laughs> นะก็พยายามให้ทั่วถึงนะคุณพี่คุณน้องนะคุณป้าคุณอานะ
พูดปุ๊บลืม
ลูกๆหลานๆนะเด็กๆจ๋า จ๋าสเก็ตบอร์ดมาระวังนะลูกรถ
อันนี้เนี่ย 7 7
6แล้วก็ 7
เก๋งมานะจ๊ะลูกนะหลบสักนิดนะจ๊ะ
7
8
8
8 8
ช่วงนี้นะ
แล้วก็ 9
9
ค่าใช้จ่ายใดก็ตามนะครับผมคิดว่านะ
9แล้วนะคะ
เด็กไม่เปิดเทอมเนี่ยค่าใช้จ่ายน่าจะเยอะกว่าเดิม จริงๆนะเนาะ นะก็ทำเมนูที่สามารถ
เขียนได้ก่อนก็ได้
กินได้หลายๆมื้อเนาะแกงหม้อใหญ่ๆไปเลยเนาะ
10
แนะนำเมนูไปเลยเนาะแกงพวกแกงเขียวหวานเนาะ แกงเปิดอะไรเนาะแกงเปิดแกงหน่อไม้เนาะแกงจับฉ่ายอย่างนี้เนาะโอ้ย
11ค่ะ เดี๋ยว ไป เบอร์ค่ะ 12 เอาหนังสือเปล่า
นะเราก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะถึงเวลาเราก็แบ่งเป็นแบบ
มันเอาแบบไม่กลับหัว
12
ถุงไว้กินไม่หมด
ไอ้มัน
13ค่ะ
กันเหมือนกันเนี่ย
เนาะในรอบเดียวแต่ว่า
ขอเบอร์ 13ด้วย
เดี๋ยวนะ
มันก็เอามาอุ่นได้
เอาไหม 13ค่ะ
อุ่นได้เวฟได้นะมันก็ช่วยในเรื่องของ
14ค่ะ
save ค่าใช้จ่ายผมก็ทำอย่างนี้แหละผมอยู่บ้านผมทำกับข้าวเนี่ยผมก็
14ค่ะ เรามาไป
ทำหม้อใหญ่เลยเพราะว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะฮะ
ไม่เปลืองแก๊สเนี่ยหม้อลงแก๊สทีเดียวก็เลยหม้อใหญ่ไปเลยนะ
15 ค่ะ 16ค่ะ
ก็ได้นะท่านบอกโอ้ก็อยากได้เหมือนกันแหละโอ้ยเงินเป็นน้อยนะ
ไปอะไรคะ ไม่มีแล้วนะ 16แล้วนะคะ
ใจเย็นใจเย็นอาทิตย์หน้าเราเนี่ยจะมีโชคมีลาภกันทุกคนแล้ว
เดี๋ยว17 ค้างไว้ ค้างไว้ค้างไว้ อย่าเพิ่งให้
ยินดีเลยครับ20หรือ21 เนี่ย
ไหนขอเนี่ยพี่น้องครับผม
ใครมี บัตรเนี่ยรัฐบาลก็ช่วยแล้วเนาะได้
สักหน่อยนึง
จ๋า
ไลฟ์สดอยู่พี่
ทำข่าวเนาะโอ้ชั่วโมงนั้นเราก็เปลี่ยนฟรีกันนะ
ไลฟ์สดอยู่พี่บอกกันหน่อยคุยหน่อย
2,000 บาทนะแต่ถ้าใจดีอย่างนั้นนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาว
ถ้าทำเป็นรัฐสวัสดิการทั่วหน้านะ
18 ค่ะ
เพจของคุณม่อนนะคะ
จ่ายเป็น ทั่วหน้ากันนะคงจะ
ทุกท่านนะคะ
ดีขึ้นกว่านี้นะฮะแต่ว่า
วันนี้ดิฉันดวงพรสุขุมพันพงศ์นะคะว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกล
หวังว่านะฮะเราก็ คงจะต้อง ดูกันไป ในเรื่องของงบประมาณในปี 65 นะว่าจะมีอะไรจากใหม่มานะ
วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากพี่น้องนะคะในเขตมีนบุรี
จะมีกู้เพิ่มอีกไหม
วันนี้เราเริ่มต้นเป็นต้นแบบครั้งแรกเลยนะคะ
จะมีเรื่องของ
ที่ทางพรรคก้าวไกลได้ทำขึ้นก็คือ
เก็บภาษีเพิ่มไหมอาจจะวนต่อไปนะตรงนี้
วันนี้เรามาที่หมู่บ้านปรีชา 11 ก็คือ
นะครับประชาสัมพันธ์นะฮะ
ซอย
นะ
รามอินทรา
ท่านที่บอกว่าเดินทางมาแล้วบอกโอ้ยเมื่อไหร่จะได้บอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ไว้ก่อน
123 นั่นเองนะคะ ตรงนี้เรามีกิจกรรมก็คือ เราเอารถพุ่มพวงค่ะ
นะ
ทุกท่านรู้จักรถพุ่มพวงไหมคะ
แล้วมาแล้วแบบโอ้ยรถกับข้าวยังไม่เห็นมาเลยรอช้าแล้ว
รถพุ่มพวง รถพุ่มพวงก็คือรถที่เป็นรถกับข้าวเป็นรถกระบะแล้วก็มี
รอโฆษณาจะขอประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวรถมาแล้วจะบอกว่า
อาหารห้อยห้อยห้อยอยู่ในรถนะคะ
มานะอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ standby ไว้ก่อน
เป็นถุงพลาสติกต่างๆนั่นคือรถพุ่มพวง แล้วก็เกิดไอเดียที่ว่าณวันนี้
นะมันเหมือนแบบ อยู่ในโหมดของการเขาเรียก
โควิด มันมีคลัสเตอร์เกิดขึ้นมากมายแถวตามตลาดสดก็ดี
รอนะ โอ้สถานะ standby standby
หลาย ๆที่ตลาดในมีนบุรีตอนนี้ปิด
ภาษาอังกฤษเนาะเป๊ะเป๊ะเลยเนาะภาษาอังกฤษเป๊ะภาษาไทยเป๊ะเป๊ะหมดเลย
ไม่ได้ขายกันหลายที่มากเลยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
อันนี้นะมาถึงแล้วก็รับบัตรคิวไว้ก่อนเด้อ
ขาดแคลนในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคไปตลาดก็ยากตอนนี้ร้านตลาดร้านรวงก็ปิด
นะรับบัตรคิวไว้ก่อนเด้อ นะในเรื่องของการจับจ่ายซื้อของอะไรพวกนี้นะ
เราก็เลยมีไอเดียว่าเราเอารถพุ่มพวงมาให้ประชาชนพี่น้องประชาชน
เขาเลือกเมนูที่ถูกอกถูกใจไว้รอในใจ
ถึงบ้านเลย
นะ
แต่ไม่ได้มาเปล่าๆนะคะ
แต่ว่าเราก็จำหน่ายตาม
เราขายแค่ครึ่งราคา
ท้องเรื่องเนาะก็รถพุ่มพวงเราก็เหมามานะแล้วมา
เป็นโครงการคนละครึ่ง
ในเรื่องของ
ที่ทางพรรคก้าวไกลออกให้ครึ่งหนึ่งประชาชนจ่ายแค่ครึ่งเดียว
จำหน่ายใน ราคาที่เข้าถึงได้นะครึ่งราคานะ
เป็นการโครงการคนละครึ่งที่เราไม่ต้องมานั่ง
ลานกีฬาหมู่บ้านปรีชา11 นี้
ลงทะเบียน รอรับสิทธิ์อะไรให้เสียเวลายุ่งยากไม่ต้อง
นะท่านมาถึงแล้วก็โอ้ยรถกับข้าวไม่มาช้อปปิ้งกันก่อนนี่ช้อปปิ้งร้านค้าใกล้ๆบ้านท่านก่อน
จองผ่านแอปพลิเคชันอะไร เพียงแค่สองมือ ล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวมาที่รถพุ่มพวงของเราปุ๊บจ่ายตังค์ซื้อของกลับบ้านจ่ายครึ่งราคาคือครึ่งหนึ่งก้าวไกลจ่ายให้ค่ะ
ร้านไหนมีน้ำก็ไปซื้อน้ำรอไปก่อน ร้านไหน มีกับข้าวเราไป ดูไปแวะ
แล้วเราจะทำโครงการดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะในหลาย
ชิมหรือว่าไปช็อปไปก่อนนะหรือว่าไปคุยกับเจ้าของร้านก็ได้นะรอยยิ้มแลกรอยยิ้มกันไป
ๆที่ในหลายๆ พื้นที่ในหลายๆเขตในหลาย ๆหมู่บ้าน ค่ะโครงการดีๆ แบบนี้จากพรรคก้าวไกลเรามองเห็น
ก็ ยืนห่างๆกันสัก1 เมตรคุยกันได้
ปัญหาเราห่วงใยพี่น้องประชาชนนะคะ
ไม่ใช่ปัญหา นะว่าโรคโควิดนี่มันมาจาก
ที่แต่ละคนมีปัญหาไม่ว่าทางเศรษฐกิจก็ดี
การแพร่กระจายจากสารคัดหลั่งสารคัดหลั่งที่ว่าก็เป็นน้ำลายน้ำมูกขี้หูขี้ตา
หรือปัญหาของโควิดก็ดีนะคะ เรามาบริการให้ถึงที่ค่ะยังไงฝากทุกท่านนะคะกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจดวงพรสุขุมพันธ์พงศ์นะคะ
ของคนที่ มีอาการนะคนที่มีอาการไม่มีเชื้อ ไม่เป็นไร นะแต่คนที่มีอาการนะและการมีการฟุ้งกระจายของ
พรรคก้าวไกลมีนบุรีค่ะขอบพระคุณค่ะ
พวกสารคัดหลั่งที่ว่านั้นนะถ้าเกิดไม่มีการฟุ้งกระจายก็ไม่มีปัญหานะครับ
สวัสดีอีกทีครับผมทุกท่านนะฮะสวัสดี50คนดูนะครับผมก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาละพ่อแม่พี่น้อง เป็นยังไงครับอัปเดตสถานการณ์รถ กับข้าวใช่ไหมครับคุณน้องดวงพรสุขุมพันธ์พงศ์นะว่าที่ผู้สมัครสกนะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาช่วยฮะมาช่วยพี่น้องทำกิจกรรมนะฮะนะครับ มาช่วยพี่น้องทำกิจกรรมดีๆนะผมนะฮะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านคนทุกท่านนะคะ
มาแบ่งเบาพี่น้องนะฮะลดค่าใช้จ่ายนะครับ
ที่ช่วยกันนะคะ อีกไม่นานเกินรอค่ะไม่เกิน5 นาทีค่ะเมื่อกี้ประชาสัมพันธ์แล้วว่าอยู่ตรงหน้าปากซอยแล้วนะคะรถกับข้าวกำลังเดินทางมานะคะโครงการดีๆโครงการนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่า
นะครับผมนะ เดี๋ยวอันนี้เป็นบรรยากาศหมู่
พวกเราชาวก้าวไกลนะคะเรารู้ถึงปัญหาพี่น้องประชาชนว่า
พี่น้องป้าๆน้าอานะเราไม่
ณวันนี้ ตลาดหลายๆแห่งโดยเฉพาะในมีนบุรีเนี่ย
มีมาตรการนะฮะให้แจกให้เขียนบัตรคิวนะฮะไม่
เกิดคลัสเตอร์มีนบุรีขึ้น มีผู้ติดเชื้อในตลาดทำให้ตลาดหลายๆแห่งถูกปิดไปนะคะ
มาลุมหรือว่าเป็น ลุมรอบ รถกับข้าวเรา
เราก็คิดโครงการนี้นโยบายนี้ขึ้นมาปิ้งไอเดียขึ้นมาเลยก็คือ
มีแจ ก บัตรคิวว่าให้มาซื้อทีคนทีคนนะฮะ
เรานำรถกับข้าว
ซื้อแบ่งปันกันนะคนละกำคนละ2 กำหรือคนละโลนะฮะ
รถพุ่มพวงนั่นเองนะคะ มาบริการให้กับพี่น้องประชาชน
แบ่งปันกันให้ทั่วถึงนะครับ
ถึงที่ถึงหน้าบ้านท่านเลย
นะฮะ
ในราคาแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น
เว้นระยะห่างนะฮะ เว้นระยะห่างการแพร่เชื้อโควิดนะฮะ
ท่าน ซื้อเท่าไหร่ก้าวไกลจ่ายให้ครึ่งหนึ่งค่ะ
มีพี่น้องป้านาก็มีการใส่แมสกันทุกคนนะครับผมนะฮะ
ไม่ต้องลงทะเบียนให้ยุ่งยาก ไม่ต้องจองสิทธิ์ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเดินสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาที่รถพุ่มพวงของเราไม่ใช่พุ่มพวงดวงจันทร์แต่เป็นพุ่มพวงดวงพรค่ะ
ใส่แมสใส่เฟซชิลด์ทุกคนนะครับ เนี่ย
ค่ะอีกสักครู่นะคะจะมาถึงแล้วใจเย็นๆนิดนึงเราแจกบัตรคิวแล้วนะคะยังไงก็เว้นระยะห่าง Social Distancing ให้นิดนึงนะคะตามบัตรคิวค่ะ ขอบพระคุณค่ะรอสักครู่ค่ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องระหว่างนี้ก็คิดเมนูกันไปก่อนนะว่าวันนี้ผมก็มีไอเดียมานะ ว่าเรื่องของการทำกับข้าวนั้นนะจะทำยังไงให้มัน อร่อยอร่อยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เลือกสรรวัตถุดิบก่อนอันดับสองนะครับ เมนูถูกปาก คนในบ้านนะครับ บางบ้านนี่อาจจะกินแบบโอ้ยชอบผักชอบผักแน่บางบ้านก็บอกโอ้ยชอบเนื้อชอบเนื้อแน่บางบ้านบอกชอบหมูชอบหมูอันนี้ก็เป็นความชอบของแต่ละบ้านนะครับและเป็นไอเดียที่บอกว่า อ้าวโหนะครับ เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับขอถ่ายรูปครับ ถ่ายรูป รูปละ100ใช่ไหมครับเอาไม่ใช่นะฮะ เอาแม่งานวัดเด้อ
ไปห่างๆเด้อเดี๋ยวจะโดน ข้างในมันจะมีร่มหน่อยมาอยู่ใต้ร่มไม้ดีกว่านะ
ถ่ายรูปอ๋อประชาชนอยากถ่ายรูปได้ครับไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหานะครับ
ผมมาขาย
ตุ้มโฮมก็เว้นระยะห่างกันสักนิดนึงไม่มีปัญหานะ
เดี๋ยวฮะ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ผมมาขาย
นี่ว่าที่ผู้สมัครเขต มาหลายเขตเลยเนาะผมก็จำไม่ได้ว่าเขตไหนคุณอูเขตอะไรนะครับ
อาหารผัก ต่างๆ เนื้อหมูฮะ
อ๋อประมาณ
ที่ ซอยรามอินทรา
ผม ไม่ลงนะ
123นะฮะหมู่บ้านปีชา
อ๋อ
11นะฮะ
ตัวแทนพรรคมาด้วยนะอ๋อได้พ่อแม่พี่น้อง
นำโดย พี่น้องดวงพรสุขุมพันธ์พงศ์ว่าที่ผู้สมัครสกเขตมีนบุรีพรรคเพื่อไทยครับผมนะฮะ
อยากจะถ่ายรูปนี่ก็ผมก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่
หมู่บ้านปีชา 11 ครับผมนะฮะ
มาให้เกียรติในการถ่ายรูปร่วมกับการกิจกรรมนี้นะ ปกติแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนที่อยากถ่ายรูปร่วมด้วยนะเขา
ร้อนไหมครับเนี่ยร้อนไหมครับ
ก็มีใจนะอยากจะถ่ายรูปด้วยเนาะนะคนก็ไม่มีใจเขาก็ไม่ถ่ายนะแต่นี่ก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับ อันนี้ เอา เรียงได้ไหมถ่ายเป็นสองชุดนะพี่ โอเคโอเค อ๋อย่ออ่ะย่อยักหน่อย
อย่างนี้ดีกว่า
เอาได้เอาได้
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่
เอาเมื่อบ้านได้เมื่อบ้านได้อ้าวยังมาสื่อของขอโทษขอโทษ
มาที่ร่มๆก่อน
ยอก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  ไอ้ต้องขออภัยนะครับตอนนี้ไม่ใช่เท้ากาดำนะนี่เท้า โจเซฟมาเองนะครับเนี่ยมา อันนี้เป็นงัวสกงัวสกไม่ใช่โคสกงัวสกนะ มาให้เสียง ประชาสัมพันธ์หล่อๆนะครับแล้วก็ให้ความสุขกับพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่กำลังจะทำกับข้าวนะ รถกับข้าวก็กำลังเดินทางมา อันใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ก็นะ
อากาศดีจัง
ก็ standby ไว้ก่อนนะเพราะหรือว่าจะเดินมารับบัตรคิวก่อนก็ได้นะครับอันนี้เราก็จำหน่ายสินค้านะครับบริโภคให้นะ ในราคา เข้าถึงได้นะเข้าถึงได้นะอย่างน้อยๆนะครับนะในมื้อนี้มื้อเย็นนี้นะก็มีรอยยิ้มให้แก่กันมีรอยยิ้มให้กับคนในครอบครัว นะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญนะครับครอบครัวเนี่ยเป็น สิ่งที่สำคัญนะว่าครอบครัวต้องมีกำลังใจต้องมีสิ่งดีๆให้แก่กัน ในครอบครัวเนี่ย
สวัสดีครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับวันนี้นะครับ
นะ แล้วก็ยิ้มนะ
วันนี้เรานำรถกับข้าวพุ่มพวงมาขายในราคาครึ่งราคาครับง่ายๆฮะไม่ต้องยุ่งยากตื่นตี
เราก็มีครอบครัวใหญ่นะ ครอบครัวใหญ่เพราะว่าคนในทั้งหมู่บ้านนะครับก็คือครอบครัวใหญ่นะครับเป็นชุมชนที่
5มาลงทะเบียนนะฮะให้ซ้ำซ้อนยุ่งยากนะครับ
อยู่ร่วมกันได้นะครับชุมชนปรีชา
ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันไหน
11 นะครับก็อยู่ด้วยกันเป็น
ไม่ต้องใช้แอปนะฮะไม่ต้องไปแย่งกับใครนะฮะ
ปกติสุขอย่างดีนะครับก็นี่ก็คือสิ่งที่
นะครับเพียงพี่น้องหมู่บ้านปรีชา 11 รามอินทรา
อยากจะ
123นะฮะ
ชื่นชมนะครับ
ทั้ง 600หลังคาเรือนนะฮะถือเงินมานะฮะแบ่งปันกันซื้อคนนิดคนหน่อยคนละโลครับผมนะฮะ
เสียงที่ประกาศออกไป นะ ในส่วนนี้นะครับ
นะครับ
ก็
คนไทยแบ่งปันกันนะครับผมนะฮะช่วยลดภาระ
จำหน่ายสินค้า นะในราคาที่เข้าถึงได้นะครึ่งราคานะครับท่านใดที่ได้ยินเสียงนะครับบอกว่าเสียงจากไหนเสียงจากพรรคก้าวไกลครับทีมงานพรรคก้าวไกลนะ
เรื่องค่าใช้จ่าย ยังก็ไม่มากก็น้อยครับผมนะฮะนะครับ
โดยว่าที่ผู้สมัครสกเขตมีนบุรีคุณน้องดวงพรสุขุมพันธ์พงศ์คุณน้องดวงพรสุขุมพันธ์พงศ์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะครับ
วันนี้นะตั้งจิตตั้งใจนะครับมาหมู่บ้านปรีชา 11นะครับมาด้วยใจมาด้วยความห่วงใยนะนำโครงการดีๆนะครับคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งที่ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันให้ยุ่งยากคนละครึ่งก็คือ สินค้าราคาเตรียมจ่ายครึ่งเลยนะ ไม่ต้องโหลดแอปเนี่ยควักตังค์ซื้อเลยครึ่งหนึ่งนะหมูโล ละ180เนี่ยโล180ก็จ่ายครึ่งเดียวนะผักกำละ10ก็จ่าย5 บาท เนี่ยมันครึ่งจริงนะครึ่งจริง เพราะว่านะครับในส่วนนี้นะครับก็พยายามบอกกล่าวกันไปนะครับว่าเขาพยายามซื้อแล้วก็กระจายให้ทั่วให้ถึงนะพ่อแม่พี่น้องนะหรือ
เดี๋ยว ตอนนี้ รถกับข้าว กำลังเดินทางมายังไม่มานะฮะเดี๋ยวผมขอ
บ้านใกล้เรือนเคียงบอกโอ้ยยางบ่ไหวยางบ่ไหีวนะเดินไม่ไหวงั้น
พอด โทรศัพท์มันร้อนนะผมขอพักการไลฟ์สดสักครู่นะฮะ
นะ อยู่ปากซอยแล้วเนาะถ้ารถพุ่มพวงอยู่ปากซอยแล้วนะ
เดี๋ยวถ้ารถกับข้าวมาเมื่อไหร่นะฮะ เริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยซื้อกับข้าวเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้
กำลัง ขยับขยับ นะ ขยับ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 เข่ามาชิดนะถ้า
ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมขอ จบไลฟ์สดสักครู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวรถกับข้าวมาผมจะไลฟ์สดต่อนะครับ
เอาก็รถผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อด้วยนะครับผมนะฮะ นะครับ
เตรียมตัวกัน
สวัสดีครับผม
มีบัตร